ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการตลาดเก่าร้อยปีลำลูกกาคลองสิบสองหกวาขอบคุณร้านคาเฟ่ Hidden Base และขอขอบคุณ จี โอ ฟี รองเท้าแฟชั่นเพื่อสุขภาพและความปลอดภัยก้าวเท้าอย่างมั่นใจก้าวไปพร้อมกับ จี โอ ฟี เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ตุ๊กติ๊กเรื่องนี้พลาดมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
เด็กเรียกผีเด็กเรียกผี
ใช่ ใช่
เรื่องนี้
ใช่ใช่
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครฮะน้องติ๊ก
คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องของของหลานค่ะแต่ว่าตัวคุณป้าเนี่ยเป็นคนเอามาเล่าให้ฟัง
อืม
คือก่อนหน้าเนี้ยหนูอะได้คุยกับป้าตุ้มป้าตุ้มแกก็เลยเหมือนกับคุยกันนะคะคุยไปคุยมาแล้วก็พูดถึงหลานบอกว่าเออเนี่ยจำน้องติมได้ไหมน้องไอติมเนี่ยซึ่งในความในมโนของหนูเนี่ยในความทรงจำอ่ะน้องไอติมมันเป็นเด็กเล็กอ่ะซึ่งอยู่ในช่วงแบบหัดพูดหัดเดินอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นหลานคนสุดท้องในในครอบครัวค่ะพี่
อืมอืมครับ
แล้วก็เป็นญาติห่างๆด้วยนะเป็นญาติฝั่งพ่อก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้สนิทแต่ว่าก็ยังพอนึกนึกหน้านึกตาน้องออกว่าแบบเออเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดูคนหนึ่ง
อืมโอเค
ป้าตุ้มแกก็เลยเล่าให้ฟังว่า เนี่ยรู้ป่าวว่าตั้งแต่น้องติมเกิดเนี่ยมันมีเรื่องแปลกๆอ่ะเกิดขึ้นมาตลอดเลย
อืม
หนูก็เลยแบบอ่ะจั่วหัวมาอย่างเงี้ยกูจะไม่รู้ไม่ได้แหละก็เลยต้องแบบให้ป้าเล่าให้ฟังเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ป้าเขาก็เลยเล่าว่าตั้งแต่น้องติมเกิดเนี่ยคือป้าตุ้มเนี่ยเขาจะเป็นคนเลี้ยงซะส่วนใหญ่ค่ะเพราะว่าป้าต่ายเนี่ยซึ่งเป็นคุณแม่ของ
อืม
น้องติมเนี่ยเขาต้องไปทำงานเป็นกะอะค่ะพี่ไปทำงานเดี๋ยวเข้ากะเช้ากะเย็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็จะเป็นคนหาเงิน เหมือนเหมือนกับว่าเป็นเสาหลักของบ้านเลยเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูน้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็จะฝากน้องไว้กับอ่าคุณป้า
อืม
ป้าตุ้มบอกว่าน้องติมอะเป็นเด็กเลี้ยงง่ายเป็นเด็กน่ารักไม่ค่อยงอแง แต่เด็กคนเนี้ยจะงอแงแค่เฉพาะช่วงวันพระหรือเป็นวันพิเศษวันสำคัญทางประวัติศาสตร์อะไรทำนองเนี้ย
อืม ครับ
เขาจะร้องไห้แบบร้องไห้หนักอะพี่ร้องไห้แบบ โอ้ไม่ยอมเลยอะ
อืม
แล้วเขาจะร้องไห้ติดต่อกันเป็นชั่วโมงหรือบางทีก็ร้องจนหลับไปเลย
ครับ
ทีแรกอะทางครอบครัวหนูอะเขาคิดว่าเจ้าไอติมเนี่ยมันเป็นอาการโคลิกหรือเปล่าวะก็เลยพาน้องเนี่ยไปหาหมอ แต่พอตรวจอะค่ะพี่คือไม่มีอะไรเลยไม่เป็นโรคเป็นเด็กที่แข็งแรงแบบมากๆเลยคนหนึ่ง
อืม
ป้าตุ้มเนี่ยแกก็เลยค่อยๆสังเกตอะค่ะว่านอกจากน้องติมเนี่ยจะร้องไห้แล้วเนี่ย ยังมีอาการอะไรอีกไหม ก็เลยได้เห็นอาการ ในช่วงจังหวะที่น้องเขานอนนะคะพี่ น้องติมเนี่ยมีท่าทางเหมือนกำลังปัดไม้ปัดมือบนอากาศอะเหมือนกับกำลังทำอะไรสักอย่างเหมือนเล่นกับอะไรสักอย่างอยู่
อืมอืม ครับ
แล้วก็จะมีแบบเสียงอ้อแอ้อ้อแอ้เหมือนกำลังพยายามคุยกับใครอะค่ะ
อา
แล้วมีเสียงหัวเราะด้วย
ๆ เออ ครับ
ป้าตุ้มอะแกก็บอกว่าป้านั่งตรงนั้นนะนั่งอยู่ข้างๆเลยแต่ป้าไม่ได้ทำอะไรนะแล้วก็ไม่มีใครนอกเหนือจากป้าอยู่ตรงนั้นด้วย
อืม
ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ป้าเขาสงสัยว่าแล้วเจ้าไอติมเนี่ยมันเล่นอยู่กับใคร
ครับ
บางครั้งเนี่ยเวลาที่ป้าตุ้มเขาตื่นขึ้นมากลางดึกอะค่ะป้าตุ้มบอกว่าเขามักจะเห็นเงาสีดำๆทะมึนทะมึนเนี่ยเป็นร่างคนเลยนะพี่
อืม ครับ
กำลังก้มตัวลงมาเล่นโบกไม้โบกมืออยู่กับน้องติมอะ
เออ
ซึ่งน้องติมน่ะเขาก็เล่นเล่นกับเขาด้วยนะคือโบกไม้โบกมือตามเขา
<chuckles> เออครับ
แล้วก็ยิ้มไม่หุบเลยเหมือนเล่นกับเพื่อนน่ะ
อืม
ป้าตุ้มแกก็เห็นแบบนั้นบ่อยๆเข้าอ่ะด้วยความที่แกก็เริ่มกลัวพี่เริ่มไม่ไหวแล้วแกก็เลยไปหาพระเนี่ยมาตั้งไว้ที่หัวเตียง
ครับ
นั่นก็เลยทำให้แกเนี่ยไม่เห็นว่ามีเงาดำเนี่ยมาเล่นกับน้องอีก
อืม
แต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีไอ้เงาดำๆนั้นแล้วเนี่ยน้องก็ยังมีอาการคุยคนเดียวขำคนเดียวมีเรื่องจำพวกเนี้ยมาเรื่อยๆค่ะเหมือนน้องกำลังเล่นกับใครสักคนอยู่อ่ะซึ่งป้าตุ้มบอกว่ามันไม่มีใครเลยนอกจากน้อง
อืม ครับ
ป้าตุ้มเล่าว่าเหตุการณ์พวกนี้ค่ะพี่มันดำเนินขึ้นมาเรื่อยๆจนน้องติมอ่ะเริ่มพูดได้เดินได้คล่องแล้วก็อีกไม่นานเนี่ยจะได้เข้าเตรียมอนุบาล
เออ ครับ
ในขณะที่ป้าตุ้มเนี่ยเขาเดินจูงน้องติมไปตลาดอะค่ะตลาดแถวๆบ้านเนี่ยจู่ๆเนี่ยน้องเขาก็กระตุกมือป้า
อืม
แล้วป้าตุ้มแกก็ก้มลงมาหาหลานเหมือนประมาณว่าเผื่อหลานมีอะไรหรืออยากได้อะไรหรือเปล่า
ครับ
แต่สิ่งที่น้องติมพูดขึ้นมาค่ะพี่น้องติมบอกว่าป้าป้าตุ้มพี่แดงเขาหิวอ่ะ
อืม พี่แดง
ป้าตุ้มแกก็งงพี่แดงไหนวะ
เออ ครับ
แต่พอถามน้องติมเนี่ยน้องติมเขาก็ชี้ไปทางด้านข้างของแม่ค้าขายผักค่ะตรงแผงข้างๆที่เขายืนกันอยู่เนี่ย
เออ ครับ
แล้วก็บอกว่าพี่แดงอะบอกว่าป้าคนเนี้ยเขาไม่ให้ข้าวเขากินเลย
อุ๊ย เออ
แม่ค้ากับป้าตุ้มมองหน้ากันเลยค่ะเกิดอะไรขึ้นวะแต่พอน้องติมเนี่ยชี้ไปอีกเป็นพานเล็กๆอะค่ะพี่ที่ตั้งอยู่ข้างกระป๋องเงินทอนอะ
อืม
แม่ค้าหน้าถอดสีเลยหน้าซีดแล้วก็หันมาซุบซิบกับป้าตุ้มว่าเขาอะมีกุมารทองที่ชื่อแดงใส่ไว้ในพานทองเล็กๆจริงๆแต่ว่ามันเป็นพานเล็กที่มันแอบอยู่ในหลืบอะพี่ซึ่งเด็กอะไม่น่าจะเห็น
เออ ครับ
ซึ่งน้องติมก็ไปรู้ได้ยังไงก็ไม่รู้
เออ
แล้วระหว่างทางที่เดินทางกลับอะค่ะจะกลับบ้านเนี่ยป้าตุ้มบอกว่าน้องติมคุยกับใครไม่รู้ตลอดทางเลย
อืม
ประมาณประโยคประมาณแบบ บ้านเธออยู่ไหน บ้านติมเนี่ยตรงไปตรงเนี้ยอีกนิดเดียวเลยนะ
โอ้ยเออเออ
ไปบ้านติมไหมไปเล่นกับติมไหม มันเป็นประโยคเหมือนการชวนเพื่อนกลับบ้านนะคะพี่
เออใช่
แล้วด้วยความที่ป้าตุ้มแกก็ไม่ใช่คนคิดมากอะเลยไม่ได้ติดใจอะไรค่ะพี่เพราะว่าป้าแกคิดแค่ว่าเด็กวัยเนี้ยน่าจะมีจินตนาการที่สูงอยู่แล้ว
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งในคืนนึงเนี่ยแหละจู่ๆน้องติมที่กำลังนอนหลับอะค่ะเขาก็ลุกขึ้นมา แล้วก็เดินไปที่ประตูเหมือนเหมือนเด็กนอนละเมอค่ะพี่
ครับ
ละเมอเดินอะ
อืม
แล้วก็เดินเอาหัวเนี่ยไปชนกับประตูโขกปุ้ง
โอ้ย เออ
เออป้าตุ้มแกตื่นขึ้นมาเห็นพอดีแกก็รีบวิ่งไปห้ามน้องติม
เออ
ป้าตุ้มบอกว่าแกเขย่าน้องอะ ที่อาการเหมือนคนกึ่งหลับกึ่งตื่นประมาณละเมอค่ะพี่
ครับ
พอน้องได้สติแล้วเนี่ยเหมือนน้องเริ่มตกใจ
อืม
น้องเริ่มเจ็บบริเวณหน้าผากแล้วก็เริ่มร้องไห้ แล้วก็พูดซ้ำไปซ้ำมากับป้าตุ้มแค่ว่า พี่เขาจะเอาติมไปอยู่ด้วย
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
ติมไม่อยากไป ติมกลัวป้าตุ้มติมกลัว
ครับ
แล้วก็ชี้ไปตรงหน้าต่างห้องอะค่ะ
อืม
ก่อนที่จะก้มหน้าก้มตากอดป้าตุ้มไว้ ป้าตุ้มตอนนั้นนะใจแกโคตรกลัวเลยกลัวกับสิ่งที่มันมองไม่เห็น
เออกลัวดิ
แกไม่รู้เลยว่าอะไรอะกำลังทำร้ายหลานแกอยู่
ครับ
แล้วแกก็ไม่รู้ด้วยว่าแกกำลังจะสู้กับอะไร ป้าตุ้มเนี่ยแกก็เลยตัดสินใจว่าอุ้มน้องติมเนี่ยไปนอนที่ห้องพระ แล้วก็เอาสร้อยคอพระปิดตาค่ะมาห้อยให้น้องก่อน
ครับ
พอคล้องพระแล้วเนี่ยน้องติมเขาก็ดูมีท่าทีที่ดีขึ้นแล้วก็สงบลง พอเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยป้าตุ้มแกก็เลยตัดสินใจพาน้องติมเนี่ยไปหาพระเกจิชื่อดังท่านหนึ่งที่จังหวัดอุตรดิตถ์
อืม
นั่นก็เป็น มันเป็นจังหวะที่เรียกว่าพอดีเลยที่ว่าเป็นช่วงงานผ้าป่าคนมันก็เลยเยอะมาก
ครับ
แต่หลวงพ่อเนี่ยท่านเดินผ่านเนี่ยท่านก็เอาไม้ยะคาค่ะที่ใช้สำหรับพรมน้ำมนต์นะพี่ที่แบบ
เออ
การใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
มาเคาะหัวน้องติมครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็หันมาบอกกับป้าตุ้มประมาณว่าเดี๋ยวไว้จบงานผ้าป่าเดี๋ยวมาคุยกันหน่อยนะมีเรื่องจะคุยด้วย
อืม อืมอืมอืมครับ
ป้าตุ้มนี่งงเลยยังไม่ทันพูดอะไรเลยท่านรู้ได้ไงวะ
เออ
แต่แกก็รอนะ พอคนทยอยกันออกจากวัดอะค่ะพี่จนเหลือแค่น่าจะประมาณลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
เหลือแค่ไม่กี่คนน่ะ พระท่านก็กวักมือเรียกเลย
อืม
ป้าตุ้มแกก็เลยพาน้องติมเนี่ยค่อยๆคลานเข้าไปหาท่าน พอมาถึงตรงหน้าท่านเนี่ย พระท่านก็กวักมือเรียกน้องติมเข้าไป
ครับ
มันแปลกตรงที่น้องติมเนี่ยคลานเข้าไปหาแบบว่าง่ายเลย
เออ
แล้วท่านก็ส่งสายสิญจน์ผูกข้อมือให้เส้นหนึ่งเป็นด้ายสีแดงๆอะค่ะพี่
ครับ
ลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยก็รับมาให้แล้วก็ผูกให้
อืม
ป้าตุ้มบอกว่าพระท่านเนี้ยดูมีเมตตามากมองแล้วมันอุ่นใจอะค่ะ
ครับ
แถมน้องติมเองปกติอะเขาจะไม่ค่อยเข้าหาคนแปลกหน้า
อืม
เพราะว่าป้ากับแม่จะสอนเสมอเลยว่าห้ามไปใกล้คนแปลกหน้าเด็ดขาด
ครับ
แต่กับพระอาจารย์ท่านเนี้ยน้องติมคลานไปหาแบบง่ายๆเลยอะ
ง่ายดายเออ
ใช่พระอาจารย์ท่านก็เลยพูดกับป้าตุ้มอะค่ะประมาณว่าเด็กคนนี้เลี้ยงยากหน่อยนะเขามีของเก่าติดมาเยอะเลยเขาจะไม่เหมือนคนอื่นมันจะเป็นของที่ตกทอดผ่านตระกูล
อืม
ในในรุ่นเนี้ยในเจเนอเรชันเนี้ยอาจจะมีแค่หนึ่งถึงสองคนเท่านั้นที่เป็นแบบเขา
อืม ๆ
อีกหน่อยเนี่ยโตขึ้นมาอะไรอะไรมันจะดีขึ้นกว่านี้
ครับ
แต่เขาต้องมีหน้าที่ของตัวเองนะอย่าไปขัดเขา
อืม
แล้วพระอาจารย์ท่านก็พูดพร้อมกับให้ลูกศิษย์อะไปเอากรรไกรมาค่ะพี่แล้วท่านก็ตัดชายผ้าเหลืองให้เลยที่ท่านนุ่งอยู่อะที่ท่านห่มอยู่
เออ ๆครับ
ตัดให้แล้วก็เอามาใส่ปลอกตะกรุดเปล่าๆอะค่ะ
เออ
แล้วก็เอาให้ป้าตุ้มไว้แล้วบอกว่าไปหาสร้อยมาคล้องให้น้องนะ
เออ
พอป้าตุ้มได้ฟังอะค่ะเขาก็เหมือนกับรีบรับคำแล้วก็กราบเลยแบบเหมือนกับป้าเขาก็แบบไม่รู้แล้วว่าอะไรดีไม่ดีอะแต่สิ่งตรงหน้าเนี้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเขาก็พร้อมที่จะแบบยอมรับมันอะ
ครับ
แต่ป้าเขาก็ถามอีกครั้งอะว่าแบบมันจะเบาลงแล้วใช่ไหมเพราะว่าที่เจอมาก่อนหน้านี้มันก็หนักนะหลานเนี่ยเอาหัวโขกประตูเลยแต่พระอาจารย์อ่ะท่านก็ย้ำค่ะว่าคือตอนเนี้ยส่วนมากอ่ะที่มาหาน้องติมเนี่ยเขามาเพราะกระแสบุญ
อืม
แต่ส่วนมากอ่ะคนที่มาจะเป็นคนที่เขารู้จักน้องในอดีตในอดีตชาติในอดีตภพอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เขาไม่ได้ตั้งใจมาทำร้าย
อืม
แต่บางครั้งเนี่ยถ้ามีดวงวิญญาณแบบเกเรผีเกเรอะไรเงี้ยผ่านมาก็จะมารังแกน้องได้เหมือนกัน
อืมครับ
เพราะว่าน้องติมตอนเนี้ยเหมือนเครื่องรับสัญญาณที่มันเปิดอยู่ตลอดเวลาค่ะพี่
โอ้โฮ
แล้วด้วยวัยที่มันเป็นวัยเด็กแค่เนี้ย
ครับ
น้องยังไม่รู้จักวิธีการป้องกันตัว
อืม
ก็เลยให้นำตะกรุดชายผ้าเหลืองเนี่ยไปห้อยไว้ก่อนหลังจากที่ป้าตุ้มเนี่ยนั่งคุยกับพระอาจารย์อยู่หลายเรื่องเลยค่ะทั้งเรื่องการปฏิบัติตัวเรื่องอื่นๆแล้วหลังจากที่กลับมาจากวัดเนี่ยน้องติมก็ไม่มีอาการแปลกๆอีกเลยนะพี่ไม่มีอาการนอนละเมอไม่มีการคุยคนเดียวคือไม่มีเลยอะจากที่แบบแต่ก่อนหน้านี้มีมาตลอด
อืมๆ ครับ
พอหนูได้ฟังเรื่องเนี้ยจนมาถึงจุดเนี้ยหนูอะก็เลยขนลุกเลย
เออ
คือมันขนลุกตรงที่ว่าพระท่านน่ะทักว่าในรุ่นเนี่ย generation รุ่นหลานเนี่ยมันจะมีแค่หนึ่งถึงสองคนที่เป็นแบบนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คือการเห็นผี
เออเออ
กับการได้ใช้ผ้าเหลือง ซึ่งหนูอ่ะก็ได้มาแบบนี้เหมือนกัน
อืม นั่นไง
แต่ว่าแต่ว่าของหนูอ่ะคือหนูได้มาจากพระอาจารย์ที่อยู่จังหวัดพิษณุโลก
เออ
ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ก่อนน้องติมจะเกิดเป็นสิบปีเลยนะพี่
อื้อฮือ
แล้วพระท่านทักแบบเนี้ยเหมือนกันเป๊ะเลยอย่างกันลอกคำกันมา
ครับ
ว่าในตระกูลในรุ่นเนี้ยมันจะมีแค่หนึ่งถึงสองคนเท่านั้นนะที่จะเป็นประมาณเนี้ย
อืม
เออเพราะว่ามันจะมีของเก่ามีของที่ตกทอดมาจากตระกูล
ครับ
ซึ่งหนูก็แบบมันบังเอิญไปหรือเปล่าวะ
อืม
เพราะว่าก่อนก่อนที่น้องจะเกิดเราก็โดนประมาณนี้มาที่พระท่านทักแล้วก็ได้รับชายผ้าเหลืองมาแล้วก็ให้ผูกที่ข้อแขนอันนี้คือหนูผูกไว้ตลอดเลย
อืม
ถ้าสมมติว่าสังเกตรูปภาพที่หนูถ่ายอะพี่มันจะมีผ้าสีเหลืองๆอยู่เส้นหนึ่งจะอยู่ติดข้อมือหนูตลอดอันนั้นนะคือชายผ้าเหลืองของหลวงพ่อ
เออๆเออ ๆ กี่ปีแล้วที่ที่ติ๊กได้มา
แล้วก็จริง อุ้ยตั้งแต่หนูอยู่ปีสองอะพี่นี่มันก็สิบกว่าปีแล้วนะ
โอ้โฮ เออ ๆ ครับ
จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันเป็นการพูดคุยกันระหว่างป้าหลานค่ะพี่แล้วก็หนูก็เลยมีการแนะนำป้าในหลายๆอย่างเพราะว่าหนูเดาเลยว่าทรงเนี้ยน้องติมอะโตมาอาจจะต้องผ่านอะไรอีกเยอะ
อืม
ซึ่งสิ่งพวกเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูผ่านมันมาแล้วแล้วผ่านมันมาได้
ครับ
ก็เลยพูดกับป้าว่าป้าก็เลี้ยงน้องให้มันเป็นปกตินั่นแหละแต่อย่ามองว่าน้องแปลกนะน้องไม่ได้แปลกน้องแค่เลือกเกิดไม่ได้
อืม ครับ
แล้วไอ้ของพวกเนี้ยมันไม่มีทางให้เลือกด้วยอย่างสัมมาอาชีพงานการที่เราทำกันอยู่ในปัจจุบันนะคะพี่
อืม
ชีวิตคู่ครองการใช้ชีวิตอื่นๆอ่ะเราอะเลือกได้เองเลยนะ
ครับ
แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เราเลือกไม่ได้เลยก็คือหน้าที่ที่มันเป็นอ่าหน้าที่ทางธรรมอะค่ะที่มันมองไม่เห็นน่ะ
อืม
ซึ่งแต่ละคนน่ะมันอาจจะต่างกันแตกต่างกันออกไปเลยแต่สุดท้ายแล้วทุกคนน่ะมันต้องทำก็เลยอยากให้ป้าเข้าใจในจุดนี้
ครับ อืม
คือคุณป้าเขาก็พูดเลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวป้าจะพยายามศึกษาด้านเนี้ยเยอะๆแล้วก็รับปากว่าจะดูแลน้องติมให้ดีขึ้น
ครับ
แทนคุณแม่ที่เขาไม่ค่อยว่างอะค่ะ
อืม ๆ
ซึ่งปัจจุบันเนี้ยน้องก็น่าจะอายุประมาณน่าจะปหนึ่งได้แล้วมั้งหนูเดานะเพราะว่าหนูไม่ได้เจอน้องนานมากแล้วอะ
ครับ เออ
น่าจะประมาณนั้นได้แหละ
อืม
แต่น้องก็ไม่มีอาการแปลกๆอีกเลยนะคะพี่เพราะว่าน้องก็มีตะกรุดชายผ้าเหลืองหลวงพ่อห้อยอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ค่ะเรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่เป้
เออ แล้วพี่ถามนิดหนึ่ง สมมุติว่าคนที่เขามีสัมผัสแบบเนี้ย พระท่านบอกแบบเนี้ย
อืม
อย่างน้องตุ๊กติ๊กที่ผ่านจุดนั้นมาแล้วเนี่ย รวมทั้งน้องคนนี้ด้วยเนี่ย ถ้าสมมุตินะ ถ้าเขาไม่มีตะกรุดหรือชายผ้าเหลืองหรือสิ่งที่พระเขาให้ติดตัวเอาไว้เนี่ย ไม่มีอ่ะ หนึ่งเลยอาจจะหายไป สองอาจจะลืมพก
คือ
มันจะเกิดอะไรขึ้นติ๊ก
คือก่อนหน้าเนี้ยหนูต้องบอกเลยว่าพี่เป้หนูเจอมาหนักมากคือไม่มีช่วงจังหวะให้เราพักหายใจเลย
อุ้ย
เอะอะเห็นเอะอะเจอเอะอะมาระยะประชิดตัว
โอ้ย
จนมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยแม่งหนักเกินไปเกินกว่าที่เราจะรับไหว
เออเออเออ
แล้วอยู่ๆเนี่ยพระอาจารย์ท่านเนี้ยท่านไม่ได้รู้จักหนูโดยตรงนะแต่ท่านรู้จักกับพี่สาวหนู
ครับ
พอท่านบินมากรุงเทพเนี่ยท่านพูดกับพี่สาวหนูคำเดียวเลยบอกว่าไอเด็กเห็นผีนั่นมันอยู่ไหน
อืม
ไปเรียกมันมา
อืม
เออ แล้วหนูว่าเรียนอยู่ตอนนั้นน่ะหนูกำลังเรียนวิชาอะไรอยู่ก็ไม่รู้อยู่ในห้องหนูพอ
อืมอืมอืม
พี่เขาบอกหนูมาแบบเนี้ยหนูก็เลยพูดกับอาจารย์ในห้องเลยบอกว่าอาจารย์คะหนูขอลาคาบนี้ได้ไหมพระอาจารย์เรียกหนูพูดกับอาจารย์อย่างเงี้ยแล้วอาจารย์บอกเออเออไปเลย
ครับ อืม
พอมาถึงก็แบบได้คุยกันได้ ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังท่านก็พูดประมาณนี้เลยพี่ว่าแบบ
อืม
ในของที่มันมีอ่ะมันเป็นของเก่าแล้วมันบวกกับว่าใน ในตระกูลของเราในครอบครัวของเรามันมีอ่าบรรพบุรุษที่เขามีวิชาทางนี้มาอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าตกทอดมาเป็นรุ่นสู่รุ่น
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้ตกทอดให้ทุกคน มันจะมีแค่ประมาณหนึ่งถึงสองคนในรุ่นเท่านั้นที่จะได้ไป
อืม ครับ
แล้วท่านก็เลยให้ชายผ้าเหลืองมาผูกไว้
อืม
มันเหมือนกับเป็นการที่ได้บารมีท่านมาคุ้มครองอะค่ะพี่เพื่อไม่ให้อ่าสิ่งพวกเนี้ยมาเข้าใกล้เรามากขึ้น
อืม ครับ ครับ
ไม่ให้ใกล้เรามากที่สุด อาจจะได้แค่ห่างๆอาจจะได้แค่อยู่ในระยะที่แบบ
อืม
ไม่ไม่ใกล้ชิดกันขนาดนั้น
เออ ครับ
ซึ่งหลังจากที่หนูได้มาหนูก็แบบ โอเคขึ้นนะคือทุกอย่างมันดีขึ้นเราแบบโอ้ใจเราใจเราฟูขึ้นเพราะว่าเขาไม่ได้มากระทบเรามาก
อืม ครับ
แล้วไม่ต้องห่วงเลยพี่ว่าชายผ้าเหลืองหนูอะจะขาดจะหายเพราะว่าหนูอะไปขอท่านมาแบบเป็นกองอะ
ทำไมอ่ะ <chuckles>
<laughs> หนูไปขอท่านมาเป็นกองเลยท่านก็ตัดให้หนู
เออ โหย เออ เออ ครับ เออ
จริง
ก็ ง่ายๆตีตีคนพวกเนี้ย นะฮะ ตีคนพวกเนี้ยเหมือนกับสิ่งที่ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์เหมือนอาจจะเป็นคลื่นแม่เหล็กสักคลื่นหนึ่งที่เขารับรับสัญญาณไอ้พวกเนี้ย ภูตผีปีศาจหรือว่าสัมภสัมภเวสีหรือวิญญาณอะไรพวกเนี้ยมารับได้รับคลื่นพวกนี้ได้ มันก็เลยจูนกันติดนะฮะแต่วันหนึ่ง มันถูกมันถูกตัดออกไปอ่ะหรือมันถูกปิดอ่ะสัญญาณพวกเนี้ยมันก็เลยเบาบางลงสิ่งพวกเนี้ยเขาก็เลยติดต่อไม่ได้สื่อสารไม่ได้ประมาณนั้นนะติ๊กเนาะให้เห็นภาพกัน
คือมันมันเหมือนกับประมาณว่าเขาจะไม่สามารถใกล้ตัวเราได้มากขึ้นอ่ะพี่เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะคือเขาสัมผัสหนูได้เขาสร้างรอยแผลให้หนูได้
เออ โอ้ยนั่นคุกคามแล้วนะแบบนั้นน่ะ
เออใช่มันคือมันคือการคุกคามแต่ว่าตอนเนี้ยคือเขาทำให้เราเห็นได้เขาบอกเล่าเรื่องราวให้เราฟังได้แต่ว่ามันจะไม่ใช่การคุกคามที่มันเป็นอันตรายกับเรา
ครับ อืม และก็ถ้ามันมาในจุดนี้มาในยุคเนี้ยคนที่ก็มีสัมผัสแบบเนี้ยแบบน้องตุ๊กติ๊กหรือแบบใครที่ที่ฟังอยู่ในตอนเนี้ยนะ เพื่อนๆที่คบกันอยู่อะ ถ้า ถ้าเขาเข้าใจเรานะก็ดีไปแต่ถ้าเขาไม่เข้าใจเราอะ คนละสายเราอะ หนึ่งเลยไอ้บ้าเขาจะว่าเราเป็นบ้า
คือ
เออ
คือหนูอะโชคดีที่ว่าเพื่อนอะเข้าใจทุกคน
นั่นไง
แล้วเวลาเพื่อนไปเจออะไรมาเพื่อนมันจะทักหาหนูคนแรก
เออใช่แต่แต่ถ้าตรงข้ามมันอะ
ใช่
โอ้ยแล้วก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนคนที่มีลักษณะแบบเนี้ย น่ากลัวนะเห็นอยู่คนเดียวอะนะไปเที่ยวไหนเนี่ย
ใช่ใช่
เฮ้ยอีกแล้วเหรอมึงเห็นอะไรวะติ๊กมึงเห็นอะไรอ่ะ มันเหวอนะ
ใช่
เออประมาณนั้นน่ะ
ใช่มันมันจะถามหนูคำนี้เลยอย่างไปเที่ยวอะพี่มันจะถามหนูว่าบ้านเนี้ยนอนได้ไหมมึงเข้าไป
อืม
survey ก่อน
นั่นก็เป็นจุดดีไง
ใช่
นั่นก็เป็นจุดดีไงเออมันก็มีข้อดีไงมันก็มีข้อดีในการแบบเรียกว่าสแกนก่อน อีกอย่างหนึ่งอีกประเภทหนึ่งถ้าคนประเภทเนี้ยไปอยู่ในจุดที่เออในกลุ่มล่าท้าผีในกลุ่มที่เขาอยากลองอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยเออพวกเนี้ยจะสนุก จะรู้จะมีคลื่นจะมีอะไรแบบเนี้ย ให้เรา
หนูไปนั่งถ้าหนูไปนั่งคุยกับเขาพี่ก็คงวิ่งทิ้งหนูไปแล้วแหละ
<chuckles> ติ๊กเดี๋ยว
<laughs>
เออติ๊กต้องแบบเอาแม่เอ๋ไป แล้วก็เข็นแม่เอ๋ไปด้วย
แม่ แม่เอ๋วิ่งทิ้งหนูแน่เลยอย่างนั้นแหละ
โอ้โหทำให้เอ๋วิ่งได้ติ๊กเอ้ย <chuckles> เออแกก็น่ารักอะนะ เออช่วงนี้ อาจจะยุ่งเลยไม่ได้คุยกันอาจจะมีงานมีอะไรที่มันเวลาไม่ตรงกันนะโอเคติ๊กขอบคุณมากขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้เรื่องนี้มาฝากกัน
ใช่ค่ะ ได้จ้ะ
มันอาจจะไม่ได้โอ้ยน่ากลัวสักเท่าไหร่แต่แต่ถ้าเป็นเป็นคุณแม่คนนั้นน่ะเป็นคุณคุณป้าคนนั้นน่ะที่กำลังดูดูแลเด็กให้นึกถึงว่าเรามีลูกเออเรามีลูกอยู่คนเดียวอะแล้วลูกเรามีอาการแบบเนี้ย
อืม มัน
เฮ้ยมันจิตตกนะมันน่ากลัวนะ
มันมันไม่ได้น่ากลัวพี่แต่ว่ามันเป็นเรื่องแปลกหนูก็เลยแบบอยากเอามาเล่าให้ฟังว่าแบบเออมันก็มีนะเว้ยเรื่องประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย
เออ หมายถึงว่าคนที่เป็นแม่ไงมันมันจะรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วลูกเราทำไมเป็นอย่างนี้อะอะไรที่มันจะเอาลูกเราไป่อะไรมันจะรู้สึกแบบเป็นห่วงลูกไงแบบนั้นมากกว่า
ใช ใช่ ใช่
เออโอเคติ๊กได้ขอบคุณมาก นะ
ได้จ้ะ
ที่เอาเรื่องนี้มามาฝากพวกเราเด็กเรียกผีนะก็สมชื่อเลยเด็กเรียกผีเดี๋ยวถ้า
ได้จ้ะ พี่เป้
ครับครับอะไร
เดี๋ยว หนูจะบอกว่าได้เสื้อแล้วนะคะเสื้อสวยมากเลย
อืมแล้วก็เดี๋ยวใส่รีวิวให้พี่ดูด้วยนะ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะใส่เดี๋ยวหนูจะใส่ไปอยุธยาหนูจะไปวันโกนกับวันพระ <laughs> เผื่อจะไปหาเรื่องเล่า
เออดีดีเออไปหาเรื่องมาไปอัปเดตสักนิดนึงนะฮะได้ดิกแล้วก็ยังไงก็ถ่ายรูปมาให้พี่สักนิดนึงนะฮะ
ได้
นะครับ
ได้จ้ะ
โอเคขอบคุณมากติ๊กสุดท้ายก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะรวมไปถึงลูกๆของเราด้วย
ค่ะ
นะฮะ
ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับติ๊ก
ค่ะสวัสดีค่ะ